สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาทำแกงคั่วปลาทูชะอมครับไปทำกันเลย ครับมาเริ่มทำกันเลยครับกะทิครับลงก่อนเลยนี่ใส่ครับกะทิเดือดแล้วก็นี่ครับพริกแกงครับวันนี้พริกแกงซื่อเหมือนเดิมครับนี่ใส่พริกแกงเอาหอมๆเลยครับพริกแกงหอมแล้วก็นี่เลยปลาทูครับอ่าชะอมครับพริกซอยครับพริกหั่นอ่ามันสุกมันแห้งๆไปกันนี่เลยกะทิที่เหลือครับใส่เลยก็จะเติมน้ำไปนิดนึงครับนี่ก็จะปรุงรสชาติครับน้ำปลาก่อนเลยครับอ่าประมาณเกือบเต็มครับพีแล้วก็ผงนัวครับตัดน้ำตาลนิดนึงครับค้นดูผมก็ใส่เลยครับใบมะกรูดครับนี่จะได้สุกพร้อมกันเลยครับชิมรสชาติครับนี่ไม่จืดครับเติมน้ำปลาหน่อยอืมก็กินครับข้าวสวยครับปรุงเค็มนิดนึงก่อนนะครับแค่นี้ก็ไปจัดจานกินข้าวดีกว่าครับผมเนี่ยแกงคั่วปลาทูชะอมมากินข้าวกันครับผม